สวัสดีครับ ผมโก้ที่อีสานครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กับข้าวปลาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ใต้ห่มหยังนี่
หุ่มอันนั้นหุ่มแคน
ใต้ต้นห่มแคนพี่น้องห่มแคน ไม้แคนหรือไม้ตะเคียนทองแม่นบ่ ไม้ตะเคียนบ่ฮึ
อืม ตะเคียน
ภาษาไทยเพิ่นเว้ามันออกอยู่ห่มอันนี้ค่ะ หาเห็ดคือเก่าค่ะ ฮะ
เถ่า
ฮะ
ไข่เห็ดไข่เขา เห็ดไข่ เอาอยู่บ่เถ่า
บ่เอาดอก ไปย่างดอกบางค่ะนั่งกันค่ะ ยังหาเรื่อยๆค่ะ ก็ได้ดอกนุ่มมันนะมันต้องเป็นมีเป็นหมู่เป็นหยังตัวบ่
นี่เด้ดอกนี่เด้
ไหน
ดอกนี่เด้สิ
เท่าบ่
โอ้ ขาวอันนี้ก็เด้
ฮะ
ขาวคือกัน
คำเท่าอย่าห้ามบ่ต้องเอา
แต่ว่า ก็ถือว่าเถาอยู่ครับนี่
ก็ถือว่าเท่าก็เอาอยู่บ่ เอานี่เมืองดอกนี่ด้วยนี่
นี่ดอกนี้งามนี่ดอก
ฮะ
เออดอกจะมีไข่อยู่นี่ ดอกงามๆนี่ อืม อืมนี่ดอกนี้งามนี่ การดอกนี้ โอ้แต่ว่าเห็ดไข่ปลานี่อยากขาบ่อยากแน่นไปเลยเนาะ ไป
เคลียร์งบหยุดเห็นเนาะพอแล้วบ่เนาะเห็ดเนาะพี่น้อง
มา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 
ฮะ
เห็ดนี่เหยียบไว้เต็มบ้านนี่
โอ้ยใส่ใส่ให้หาเมืองนะนี่นะทั้งขางให้เจ้าเด้อสะ
อืม อืม
นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึง
อืมดอกนี้
โอ้ดอกนี้งามๆเลยเนาะค่ะเนาะ
เมื่อวานนี่มันเป็นไข่แต่เมื่อวานนี่นี่
ห้ามบ่ได้เคลียร์เนาะ
อืมหาบ่เห็น
เห็นไหมเห็นไหมโอ้ งามอ่อนซ้อนเนาะ
ฝนตกรัดเศร้าอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
ตกดีเนาะฝนก็
ครับมื้อเช้านี่ฝนตกคือกัน ตกแห้งความหนาวมื้อเช้านี่เนาะ มีน้ำ ปานจอกเรา โอ้ดอกงามๆฝนตกใส่เช้านี่
เอานี่ดอกนี้
อันนี้เหยียบมันนี่ครับนี่
เดี๋ยวเมื่อวานเนี่ย
เหยียบแต่เมื่อวานนี่ ใครตัวมันก็พอได้อยู่นี่ มันหย่อซื่อ หย่อเปียแซ่บๆ
ออกอยู่ห่มหยังพี่น้องถามค่ะ
ฮะ
ถามมาว่าคือเป็ดตะหาง่ายแท้เพิ่นว่า
ผมกอครับผมกออยู่ป่าปาม ผมกอแต่ว่ามันเป็นป่าปามมันก็แหวนจังไง
มันจะต้น
ใบไม้อะไรยังไม่ออกมันนั่นไง เป็น
นี่ค่ะหอมกอ พี่พี่ไอ้มาทางพี่ไอ้ ค่ะอยู่ตั้งไตใหม่นี่นะคะเห็นอยู่ ใช่ล่ะ นี่ค่ะ
โอ้ เห็นอยู่บ่
เห็น เอาได้บ่าย
จักเหลือ
เอาง่ายขึ้นมามึง
ไปที่ใต้เนาะ เต็งโอ้
ฮะ
เต็งนะงุนละ
เจ้าของเหยียบมันอันนั้นแน่นบ่
เต็งเต็ง บ่ไม่เต็งคอมัน มันขึ้นเครื่องใหม่ขอนใหม่นะ โคตรลงงเลยโอ้ อะไรอยู่นะ สองสามดอกครับผม หาไปเรื่อยๆหลายปลาหลายอย่างก็ที่บ่ได้นั่นอยู่บ่
ดอนนี้เด้อ
เขาลายบ่องลายอันนั่นเนาะ
ไปหาไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ก็หลายต้นอยู่ไป
นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศทงไฮทงหน้าเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะสิพานมาเมืองเงิน เมืองเฮ็ดอยู่อันดอนนี่ค่ะมันออกบ่ออกค่ะ มันเคยออกนะค่ะ เฮ็ดละโงกค่ะดอนนี่ก็เลย ไปค่ะเมืองน้ำกันหาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะดอกงามๆค่ะพอดีเลยค่ะนี่
พี่พี่
เอาไอ้
ไม่ตีคออยู่พี่ปลาปามงาปามเนี่ย
นี่ค่ะ
เอาเลย
จุ่มหนึ่ง
เออ
โอ้ย
นี่ละ บานเนาะทุ่มนี่
โอ้ขนาดมาเมื่อวานก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ
ไม่ต้นปาล์ม
หาเห็ดจังได้
ใบปาล์มทิ่มกองไว้นี่ละเกิดปะนี่ ความซื่นได้เด้อสะงามขนาดนี้
อืม ปาด เพิ่นดัน <laughs> ดันงาป่ามาติ่งคอไว้ เอาเอาถือดอกนี่ซะเนาะ
ความซื่นเนาะ
ไหนบ่อ้า งามเนาะค่ะเนาะ โอ้เป็นไงอ่ะ
อืม ห้อยนกที่นี่จิกนี่ คิดว่านะ ห้อยเตียงนี่สงสัยห้อยนกว่ะ มีนกไก่นาอยู่นี่นะนกกวักนะ
มาเลี้ยง
ห้องอยู่นี่เมื่อวานนี่โอ้ย ดิน ฝนตกใส่มือเสานี่พี่น้อง น้ำ <laughs> น้ำ ดินนี่ โอ้ยเห็ดกระงวกเหลืองงามงามดอกนี่ เอามาออกไปหรอก
เอาไปเอาตัวพุ่นไปนี่ ค่ะ
นี่ครับพี่น้องบ้านตัวนี้ วิธีเก็บเห็ดบาน
เพิ่นว่าเพิ่นพี่น้องคอมเมนต์มาบอกให้ว่าเพิ่นว่าให้หักขาออก กับดอกมันค่อยบ่หมุนเพิ่นว่า
อืม
หักการขาออกเลย
อาการขาออกต้มจะได้วางได้หลาย
แม่น
มันบ่เตรียมตาหรอกว่ามือนี้
<laughs>
มือนี้มันบ่เตรียมตาเลยพี่น้องเอ้ย
จักหลาเทื่อหมานเนาะ
เบิ่งแล้ว ฮะ
เทื่อหมานเนาะ
แม่นบ่ เพื่อข้อมูเดียวเท่านั้นแน่เนาะหาเห็ดเนาะ
หักอ้อขาฮะ
ตัดออกเลยเนาะขามัน วางไว้ตั้งหาก
เออ
บาน
หันเปิงเซิงเลยค่ะ
อืม ตัวนี้ ดอกแตกแล้ว เจ้ามาหาเห็ดจังได้นี่ ปล่อยเห็ดบานมาคู่มือ <laughs> แต่ว่าบานคู่มือพี่น้องเอ้ย
บ้านเขาคือเก่า
ดีเนาะอยู่ในโพงในป่าเนาะ
ไม่เต็มเลย
เสียบนัวคือเก่าหรอวะ
ยัง
สงสัยเพื่อนด้านมาไอ้นี่
ฮะเอาไปหามึงดู ไปรอไปรอไปอีก
แต่ว่าอยู่ในป่านี่ ที่ว่าน่าจะ
เอา
ซุ่มซุ่มมัน ดอกที่ไหม้บดถึงมันกระดอกน้อยเลย ถ้าอาหารบ่หลายเนี่ยบุงทรง ความชื้นบ่ได้นะ ดอกบ่ใหญ่ ซุ่มแต่ไม่ถึงคอมันจังดอกใหญ่
แม่นอยู่บ่
อืม
แม่นบ่
สังเกตเบิ่งนี่ได้คือจังสีแล้วนี่ ดอกบ่ใหญ่นี่
มันตั้งเป็นน้ำพันบ่
หัวพันเดียวกัน พุ่มเดียวกันเนาะ พุ่มเดียวกัน
เชื่อเฮ็ดเพิ่นว่ามันจะอยู่น้ำดอกมันอยู่น้ำขามันดอกเพิ่นว่า
เด้อสเปิร์มก็อยู่ในเส้นนี้ละ
ในดอก
ดอกมันนี่แหละ
เอ้าหมดและบ่
สองดอกน้อย
หึ มาเคลียร์ไปหาไปมึงด้วย
ๆมองไม่ถึงคอมันนี่
ฮะ ออกบ่
เจ้าแหละ
ออกแล้วเคลียร์มึงด้วยหามึงด้วย
หาไป
เฮาหาเฮ็ดบ่เคลียร์แล้วก่อนสิได้เฒ่าฮะ เฮ็ดผึ่งหยังค่ะนี่ ป้าคือดอกใหญ่ดอกอ้วนงามแท้ค่ะ อืม นี่ค่ะ อุ้ย เป็นแต่เสียบเนาะค่ะเนาะ นะคะ มาซ่อนดอกเห็ดเนาะค่ะเนาะ ใบตองมันหนาเนาะค่ะ เคลียร์ก่อนเด้อค่ะเด้อ บ่เคลียร์ก็สิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ตัวอีหยังขวัดนอนอยู่นี่ค่ะนี่ โอ้ เอาเอาเอาไปแล้ว พี่น้องเราหาเห็ดน้ำกันค่ะ ปาดค่ะพี่น้อง แม่นเห็ดอีหยังอันนี้คือดอกใหญ่แท้ ปาด ขอขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ขอตื่นเห็ดใหญ่ เห็ดอีหยังคือใหญ่คักใหญ่แน่เลยค่ะนี่พี่น้อง ปาด เห็ดผึ่งหยังค่ะ คือดอกใหญ่แท้นี่ โอ้ฉันก็เคยเห็นแล้วค่ะนี่เห็ดเห็ดดอกใหญ่กะ แต่เขาหาเห็ดมันเนี่ยเขาเห็นเห็ดดอกใหญ่ป่านนี้จักเถื่อ อืม แกงดอกเดียวสิบ่อน สิบ่อิ่มเลยบ่คะนี่ หามาให้หามาให้มันก็เด้อค่ะเด้อเห็ดหยังเอ้ามีลูกพร้อม มีดอกน้อยพร้อมค่ะนี่ ดอกน้อยบ่อยากสมบูรณ์เนาะ อืม อ๋อมึงดอกใหญ่ค่ะบัดนี้ ป้าดทอก่อนกับหนาข่อยเลย หน่อยก็หนาข่อยอยู่ดอกว่าหน่อยนึง บ่สู่หนาข่อยดอก มึงนะจ้า เฮ็ดอีหยังค่ะนี่ เฮ็ดผึ่งหยังค่ะ นี่ค่ะ เขาบ่เคยเห็นเห็นเห็ดใหญ่ ดอกใหญ่ป่านนี้จักเทื่อเห็นเนาะ อือ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะโอ้ ดอกนี่ก็ ใส่เห็ดดอกเดียว เกือบครึ่งกระตาละค่ะ เห็ดละโงกแน่ เห็ดผึ่งแน่ละค่ะโอ้ยมุนบ่ละเห็ดข่อยไหม อือ ได้เห็ดผึ่งสองดอกค่ะนี่ เห็ดผึ่งสองดอกแล้วไปค่ะหาน้ำกันอีกพี่น้องเอ้ย หาน้ำกันเนาะค่ะ เห็ด เห็ดก็แดงใหญ่เท่าแล้วค่ะ เก็บเห็ดแล้วก็สิมาเก็บผักน้ำพร้อมค่ะ เก็บผักน้ำมือลวกเนาะค่ะเนาะ เนี่ยผักน้ำ พี่น้องเคยกินบ่ค่ะ นี่ค่ะเก็บเอายอดมันนี่ เก็บเอายอดมันไปลวก ไปลวกกินกับตำแจ่วพี่น้อง ค่ะยอด อ่อนๆค่ะนี่ นี่ค่ะ เก็บไปลวกกินกับตำแจ่วกับป่น กับป่นกับหยังกระแซ่บด้วยค่ะ ผักปลอดสารพิษค่ะนี่ ทางบ้านซุมเจ้ามีบ่ ผักน้ำค่ะนี่ ผักปลอดสารพิษ โอ้ โอ้น้ำ น้ำปักมือข่อย ยอด ยอดงามๆค่ะ เก็บเห็ดแล้วก็เสียผักพร้อมมาเก็บผักเลยมาเก็บผักเลยค่ะนี่ งัวกินงัวกัดค่ะนี่มันปงมันปงไหม นี่ค่ะโอ้ยอดนี่แม่อวบๆเลยค่ะนี่คุณนะ ยอดนี่ก็งามงามค่ะ ฝนตกใส่ทางขละขิลิตอยู่ยอดพี่น้องเอ้ย เก็บไปต้มไปลวกกินค่ะ แต่ยอดสวยๆ จะห้อยงัวกัด กำลังปรุงใหม่ฝนตกใส่ ตำเจียวปลาแดกเนาะค่ะเนาะ ตำเจียวปลาแดกแซ่บๆลวกผักบัดทีนี้อุ้ย สุดยอดแล้วค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินไปจังซี่แหละค่ะตลาดเพิ่นก็บ่ค่อยลงแม่ค่ะอัน ก็นำอัน โรคโควิดโควิดอันนี้แหละค่ะ ตลาดก็เลยบ่ลง หาอยู่หากินไปจังซี่แหละค่ะ ตีแห้งกับบ่อยเนาะค่ะโอ้ยสมซื้อผักหนามอีดีเนาะปักเจ็บแท้ๆกินคือแซ่บเถอะวะ ท่านแบบนี้ มาปล่อยงัวเลี้ยงค่ะ ปล่อยงัวเลี้ยงเก็บผักพร้อมโอ้ยโอ้ย ทางอัน หน้ากล้องข่อยเป็น เก็บผักพร้อม เลี้ยงงัวไปนำค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดเที่ยวหามื้อนี้กะพอได้กินได้อยากเนาะค่ะเนาะหาไปกินบ่ได้หาไปขายค่ะ ได้เห็ดเพิงดอกบักใหญ่หนึ่งค่ะนี่ กับเห็ดละโงกดอกบานดอกจูมนั่นแหละค่ะ พอได้อยู่ได้กินละค่ะ มื้อนี้ก็ได้พักเมื่อพร้อมนะค่ะนี่ พักน้ำค่ะนี่ ได้พักน้ำเมื่อ ลวกพร้อมมื้อหนึ่งมื้อลวกกินกับปนกับแจวค่ะ มื้อนี้ถิ่นอีสานเฮาก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะฝากพี่น้องติดตามกันเด้อค่ะ คลิปหน้าคลิปเพื่อว่าเฮาสิไปหายังจังไดเนาะค่ะเนาะที่นี่เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ